สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนเช้าวันเสาร์นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่เอี้ยงจะพาไปเก็บเห็ดนะคะทุกคน ตอนนี้รถก็กำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะ ที่อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันก็คือสถานีรถเมโทรนะคะ คือซึ่งทุกคนถ้าจะเข้าไปในเมืองก็ต้องมาขึ้นที่สถานีนี้นะคะ ถ้าอยู่เขตนี้นะคะ ทุกคน ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากที่ขับรถมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ เราก็จะมาป่าที่เราจะมาเก็บเห็ดเหลืองกันนะคะ ทุกคน เพราะเห็ดเหลืองเขารอเราหลุด รอเราอยู่นะคะ ทุกคน นี่คือคิดเองเออเองนะคะ ทุกคน <laughs> อย่างว่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็จะบ้าแต่เห็ดนะคะ เข้าป่าเป็นทุกอาทิตย์นะคะ ทุกคน เราจะไปดูน้องเห็ดเหลืองกันก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนค่ะ ยังจะเอาเห็ดผึ้งขาลายดอกน้อยๆนะคะ ทุกคน ยังเจอแล้วค่ะ วันนี้ยังเลือกนะคะ ยังจะลองเอาไปทำบางอย่างดูนะคะ ยังก็เลยจะไม่เอาไปเยอะ เพราะแกไม่กินอยู่แล้ว คนกินเขาไม่กินนะคะ ยังก็เลยจะไม่เอาเยอะ จะเอาแต่ดอกใหญ่ เฮ้ย ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะคะ เจออยู่สองดอกค่ะ ประมาณว่าฉันเลือกเธอนะ แต่ป่านี้เข้ามาก็คือมีแต่น้อง ขาลายจริงๆนะคะ ทุกคน น้องเขาออกเยอะมากอันนี้เห็นอะไรไม่รู้ค่ะ โอ้ งามมากเลยนะคะ ทุกคน เอาไปสองดอกก่อนนะคะ ทุกคน นะคะ มหกรรมเดินหาเห็ดแล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวยนะคะ แต่ยังไม่เอาค่ะ มหกรรมเดินหาเห็ดนะคะ ทุกคน เจอแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆเห็ดผึ้งขาลาย แต่ตอนนี้เอี้ยงจะไม่เอานะคะ เอี้ยงจะเอาแต่ดอกเล็กๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ดอกหนึ่งค่ะ เขาเกิด คือแค่เขาโดนฝนเขาก็ไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ ทุกคน ออกเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเอี้ยงรู้เหรอคะ ไม่เหลือค่ะ เก็บไปแล้วค่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันเห็ดอะไร โอ้ยเจอตัดติแล้วค่ะ ดอกหนึ่งทุกคน ได้แล้วค่ะ ได้แล้วเอี้ยงก็เจอดอกน้อยๆสมใจแล้วนะคะ ทุกคน สองดอกค่ะ โอ้ ขาก็ใช่เล่นนะคะ ทุกคน สองดอกที่ขาอวบมากเลยค่ะ ว้าว นี่ก็เหมือนกันค่ะ อยู่ข้างๆกันพี่กับน้อง ทำจะใดนี้ โอ้โอ้ยตายหมวกหลุดอีกแล้วค่ะ โอ้ย หมวกหลุดเก่งมากเลยนะคะ ทุกคน จับน้อยๆหนึ่ง ต้องตัดอันนี้ก่อนนะคะ ว่าถังไม่ได้อยู่กับเอี้ยงอะค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเอานะคะ เอี้ยงไม่ลืมนะคะ ไปค่ะ เอี้ยงจะพาไปเก็บ เห็ดดอกน้อย เอ้ย เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ ทุกคนเห็นอยู่แบบแมปแล้วล่ะค่ะ อาทิตย์ก่อนนั้นก็ว่าเก็บไปหมดแล้วนะคะ แต่ เอ้าอยู่ไสล่ะ โอ้ย ตาฝาดตาฟางค่ะท่านผู้ชม นี่ขนาดใส่แว่นตายังตาถั่วนะคะ ถ้าไม่ใส่นี่คิดว่าจะขนาดไหนเอ่ย เห็ดบ้าอะไรมันจะงามล่อหน้าล่อตาปานนั้น จะกินไม่ได้นะคะ เธออยู่ไหน อันนั้นมันคือเห็ดอะไรคะ ยังไม่เคยลงไปดูเลยนะคะ แต่ไม่ใช่คันเตเล่นะคะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่ โน่นนะคะ เห็นอยู่ริบๆค่ะ ไปไม่คอยกันเลยนะคะทุกคน ไปแล้ว โอ้ค่ะ ตอนนี้เราก็เจอ เห็ดเหลืองดอกเล็กๆนะคะ เยอะแยะเลย เอ้า วู้
Joo, siinä on vähän paljon.
เป็นหมู่บ้านเลยนะคะทุกคน ว่าแล้วเราก็เก็บสิคะ จะปล่อยให้มันโตทำไมใช่ไหมคะทุกคน อ้า มันก็ ไม่เก็บมันก็ตายนะคะทุกคน แก่แล้วเดี๋ยวไม่มีใครมาเจอ เดี๋ยวเขาก็จะเสียใจนะคะ <laughs> สโลแกนเอียงก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เก็บให้หมดทุกอย่าง ยกเว้นเห็ดไตเบื่อนะคะ ได้ อีโซ อีโซ นี่นะคะ ต้องค่อยๆเก็บนะคะ เก็บอย่างมีความสุขค่ะ จะดอกได้ก็เก็บไปเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าหมดฤดูกาลก็ไม่ มันก็คงจะไม่ ไม่แก่แล้วค่ะทุกคน ก็คืออย่างนี้แหละค่ะ นี่ไปเลยไหมคะ ถึงจะดอกเล็กแต่มันก็ได้เยอะนะคะทุกคน พูดเป็นเล่นไปนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว และแล้ววันนี้เราก็มาเพื่อเก็บเห็ดเหลืองเลยนะคะทุกคน มาเพื่อเก็บน้องเห็ดเหลืองจริงๆเลยนะคะทุกคน ดอกใหญ่ๆ น่ารัก ทำไมน้องน่ารักอย่างนี้คะ
Meillä tulee sankki full.
โอ้ ถ้าขนาดเด็กจะมีจะไปไล่แจกเบิดบ้านแล้วค่ะ กินที่สองคนเอาเบิดหรอก เบิ่งดู ค่ะ
Sano siihen, että sankko on täynnä.
โอ้ ถ้าพูดไปเดี๋ยวไม่น่าจะโอ้ ไปให้โอ้ย่าๆพอมันจะนอนอย่างนี้ เก็บไปค่ะ เก็บไป อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เราตั้งใจมาเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เก็บยังไงก็ยังค่อยยังช่วยนะคะ อยากมี นี่นี่นะคะโมเมนต์แบบที่ว่าเก็บแต่เห็ดเหลืองนะคะทุกคน อือฮึค่ะ วันนี้แกก็มีความสุขนะคะทุกคน เดินมาก็จ้องหาแต่คันเตเล่นะคะ จากนี้ไป นู่นเลยค่ะ ความสุขเลยนะคะ ตอนนี้ เดินมาเจอเห็ดเหลืองนี้ จะเหมือนคนบ้าแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะ เราก็ลงมือเก็บก่อนนะคะ ว่าไปคนบ้าสองคน จ้องแต่เก็บแต่ เห็ดเหลือง แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเห็ดจะโตเร็วขนาดนี้
Vähän likaisia.
โอ้ยเอาไปโหลดลิกายเซียกันแล้วมินาไปเซโกโตนะ นี่นะคะ มันไม่มีเวลานะคะ ต่อให้มันสกปรกเราก็ต้องเอาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากจะได้เยอะๆค่อยมาทำความสะอาดที่บ้านเอานะคะ โอ้ยเอาไปโหลดมาต้องมาปุ๊บปุ๊บป๊อปป๊อป นี่เปเซ่ไงขึ้นยังนี่ นี่นะคะ อืม น้องเหลืองทั้งนั้น ดอกเล็กๆยังก็จะเก็บหมดละค่ะ ยังไม่เหลือให้โตหรอกค่ะ เดี๋ยวหมดเทศกาลเห็ดมานี่ยุ่งเลย มันก็จะตายจากนี่แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนดอกใหญ่มากเลยนะคะ ความสุขจริงๆเลยนะคะไม่ต้องเดินหาเห็ดผึ้ง เดินหาเห็ดเหลืองแทนนี่ค่ะทุกคน ความสุขของแกจริงๆ เลยไม่ได้เลย ดอกโตด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ออกกันเป็นหมู่บ้านจริงๆเลยนะคะ ก็ต้องไปแจ้งเกิดที่อำเภอไหมคะนี่เยอะมากเลย นี่เราก็นึกว่าเป็นเห็ดผึ้งหวาน เรียก กลายเป็นเห็ดเหลืองอะค่ะทุกคน ได้เยอะจริงๆนะคะ ถ้าตั้งใจจะหาแต่เห็ดเหลืองนี่ มาแวะป่านี้ ขนาดเกิดลำบากเขายังเกิดนะคะทุกคน แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะคะไอ้ที่เข้าไปเกิด ตามชะง่องชะง่อนนี่นะคะงึดหลาย งึดไหมคะทุกคน นี่นะคะ งึดหลายยังก็งึดงึดค่ะ นี่ค่ะ เก็บต่อไปค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเพื่อเก็บเห็ดเหลืองอย่างเดียวจริงๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ใช่นะคะทำไมไม่เอาเข้าไปด้วยล่ะคะ ทำไมต้องมองข้ามเขาด้วย นี่เขาก็ใช่นะคะ จะเอาแต่ดอกใหญ่มันก็ไม่ได้นะคะ เผื่อ ดอกใหญ่ มันไม่มีต้องเอาเล็กกับใหญ่ไปด้วยกันใช่ไหมคะทุกคน ถ้าได้เต็มถังนี่นะคะ ทุกคนทำไงดีคะนี่ จะกินยังไงกันหมดคะสองคนนี่ ทุกวันนี้ก็มีแต่เห็ดกับเห็ดที่กินข้าวอยู่นี่ ผัดหงผัดเห็ดนะคะชีวิตนี้ โอ้ยจริงๆ ค่ะ
Täällä yksi hailin.
เยอะนี่ซามาปาริยอนโอเค เขาเขาก็ชอบเกิดแบบนะคะ ว่ามุดอยู่ใต้ดินจริงนะคะ ทุกคน ลำบากแก่การเก็บมากเลยนะคะ แต่ก็สวยนะคะ สงสัยว่าปีหน้าคงไม่กินแล้วค่ะเห็ดผึ้งหวานนี่คงจะมากินแต่เห็ดเหลืองแน่เลยค่ะ คาดว่า เห็ดอื่นแกคงไม่สนแล้วล่ะค่ะ ชีวิตนี้
Niin, niin mitähän, mitähän myrkkyä löytyy?
ตอนนี้เราก็ยังวนกันอยู่ในป่าเห็ดอยู่นะคะ ทุกคนแต่เป็นป่าเห็ดเหลืองนะคะ ทุกคน ตอนนี้มีความสุข มากเลย
Voi, voi olla koviakin.
สวยค่ะสวยทุกคน จะกินยังไงหมดคะนี่
Pikkuhiljaa.
สอง คน
Sitten taas sitten ei pääse ikinä.
แต่ก็ยังดีกว่าเห็ด ผึ้งหวานขาแล้วนะคะ ที่ต้อง มาตัดขาแล้วขาเขาดำนะคะ แต่ยังก็เก็บอยู่นะ
Joo.
คะ วันนี้ยังเก็บไปนิดหน่อย
Ai jaa.
เก็บไปพอเป็นกระใสค่ะ เดี๋ยวเขาน้อยใจว่ามาถึงป่าแล้วไม่เก็บเข้าไป นี่นะคะ ตอนนี้เน้นเก็บเห็ดเหลืองก่อนนะ คะ
Ai jaa, että se menee niin, joo.
ได้แบบจุกๆเลยค่ะ ทุกคนเห็ด เหลือง
Niin, niin, ja kun on vanhempi ihminen, niin ei tarvii epäillä, että se nyt niinku mun piruuttaa niitä.
หาดอกก่อนนะคะเห็นเยอะอยู่นะคะเมื่อกี้ ทุกคนคะเห็นดอกนี้แล้วตื่นเต้นมากกว่า ยิ่งกว่านะคะทุกคนก็คือ สวยสง่าม
Nythän sillä loppuu se
สวยสง่านะคะ
siivouskoulu kuukauden päästä, niin sitten katsellaan työhomma.
เห็นไหมคะ
Eiköhän tätä nyt se, ei, joku tarhan siivous löydy.
อันนี้ก็สวย อันนั้นก็ดอกนึงค่ะยังจะไปละ
Tai nyt, nyt se onkin työharjoittelussa siellä tar- yhdessä tarhassa.
นี่แหละค่ะ ความสุขแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เก็บเห็ดอย่างเดียว แล้วก็เป็นเห็ดเหลืองด้วย
Mm.
อุ้ยอย่างนี้นะคะ เข้าป่านี่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
On se tarha kuitenkin.
ถ้ามันจะได้งามขนาดนี้ โชคดีนะคะ ทุกคน เดินสลับเข้ามาอีกป่าที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ เจอแต่น้องเห็ดเหลืองเลยนะคะ ทุกคน วันนี้มีความสุขมีความสุขค่ะ เก็บแต่น้องเห็ดเหลืองไปนี้ ไม่สงสัยคงไม่ได้แล้วค่ะน้องเห็ดขาวนี่ น้องเห็ดขาวก็อร่อยนะคะ แต่คาดว่าคงจะไม่ได้ไปเอาแล้วค่ะ วาสนา ก็ดูก่อนนะคะว่าคนเก็บ แกจะแวะไปป่า ที่อีกที่หรือเปล่านะคะ นะคะทุกคน เห็นไหมคะ เขาก็ช่างเกิดแบบ บอกว่าแอบซ่อนไหมก็ไม่แอบซ่อนหรอกค่ะ แต่ เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่เอี้ยได้เก็บแบบว่า เยอะขนาดนี้ เพราะปีก่อนนั้นยังไม่แน่ใจว่ามันใช่เห็ดเหลืองที่กินได้หรือเปล่าหุย แต่ปีนี้มั่นใจชัวร์แล้วเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะนี่ค่ะ ซึ่งถ้าเขาเกิดเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละค่ะทุกคน เขาจะอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคะระหว่างเดินทางกลับยังก็แวะเก็บเห็ดรายทางค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะคะ นี่กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ วันนี้แกพอใจแล้วค่ะ แกได้เห็ด ของแกเยอะ <laughs> อืมเห็นไหมคะ มันมีแต่เห็ดจริงๆนะคะ บางทีก็ไม่รู้ว่าจะอะไรมั่งนักหนาแต่ อันไหนที่ไม่รู้จริงๆก็จะไม่เอาไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ มองขึ้นไปก็มีทั้งเห็ดแดง เห็ดเหลือง เห็ดอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่คันตาเล่นะคะ ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ แต่พอแล้วค่ะ แกไม่ได้ขึ้นไปดู แกมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เราก็ต้องกลับนะคะทุกคนคะ วันนี้เป็นวันของเห็ดเหลืองนะคะ ทุกคน ออกเยอะมากเลยค่ะ อันที่อยู่ไกลๆนั่นก็ดอกหนึ่งนะคะนู่นนะคะ ที่ไม่ชี้ไปนะคะ วันนี้ เอ้ยตามมา ตัว เป็นวันของเห็ดเหลืองเลยนะคะ ทุกคน เป็นรอยล้อรถที่เขาวิ่งอะค่ะ มันเป็นบุบลงมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำขังหน่อยนึงเขาก็จะเกิดนะคะ ทุกคน เก็บก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> ก็เก็บเห็ดเป็นที่พอใจแล้วนะคะทุกคน ก็กำลังจะพากันไปซื้อของนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะป่า แล้วมาเจอกันที่บ้านนะคะ ทุกคนคะ นี่คือเห็ดที่ไปเก็บมาวันนี้นะคะ เก็บเห็ดผึ้งขาลายมานิดเดียวนะคะ เห็ดไอตัวนี้ยังก็เพิ่งเคยเก็บมานะคะ แต่นี่ค่ะเห็ดเหลืองค่ะ ได้ถังหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เห็ดขาวด้วยนะคะ ทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำการทำความสะอาดเห็ดเหลืองกันนะคะ ทุกคน เห็ดเหลืองที่เอี้ยงเก็บมาได้วันนี้นะคะ อืม อยู่ในถังนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอี้ยงแบ่งลงมาใส่นี่นะคะกำลังจะเริ่มทำความสะอาดนะคะ เพราะวันนี้ได้เยอะมาก อาจจะต้องใช้เวลาทำความสะอาดนานหน่อยนะคะ ทุกคน ส่วนเห็ดขาวก็คือเอี้ยงก็ทำความสะอาดเสร็จไปแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยเห็ดเหลืองนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ มาทำความสะอาดกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ทำง่ายๆ ก็คือใช้แปรงปัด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  แต่รอบนี้ต้องทำให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่าเอี้ยงจะเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ ทุกคน เอาไว้กินตอนหน้าหนาว ฟังดูดีไหมคะทุกคน เอาไว้กินตอนหน้าหนาว ซึ่งใครๆที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ทำแบบนี้กันทุกคนนะคะ และแล้วเอี้ยงก็ทำความสะอาดเห็ดเหลืองเสร็จเลยนะคะทุกคน วันที่ไปเก็บมานะคะ คือเยอะมากนะคะ แล้วก็เห็ดขาวเอี้ยงก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เห็ดดำนะคะ เห็ดดำชื่อซุปปีโลนะคะ ก็จะเป็นเครือญาติเดียวกันกับเห็ดเหลืองนะคะทุกคน เดี๋ยวเอี้ยงก็จะนำไปผัดให้มันแห้งแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวนะคะทุกคน ลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ